น่ากินมากกินกับข้าวไปเลยครับราดไป อืมหอมมากครับ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับอันนี้ก็เลือกใช้เนื้อหมูส่วนที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะครับจะติดมันมากติดมันน้อยก็แล้วแต่แต่วันนี้เนี่ยผมใช้เป็น ส่วนสะโพกนะครับที่มีไขมันน้อยนะครับเนื่องจากตัวพะแนงเนี่ยบางทีมันจะมีไขมันจากกะทิอยู่แล้วนะครับถ้าเราใช้เนื้อหมูที่มันมันจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ไม่อร่อยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กังวลว่าใช้เนื้อหมูไม่ติดมันมันจะแข็งไหมเดี๋ยวผมจะมีเทคนิคแล้วก็สูตรเฉพาะของที่บ้านผมเนี่ยจะทำให้หมูเนี่ยนุ่มหอมแล้วก็อร่อยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นหัวกะทินะครับ พริกแกงพะแนงนะครับตัวนี้ก็เลือกตาม ที่ชอบได้นะครับอันนี้ผมก็ซื้อตามตลาดนะครับแต่เป็น ร้านประจำของผมเองนะครับถัดมาก็จะเป็นมะเขือพวงนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น ตัวถั่วลิสงคั่วนะครับตัวนี้เนี่ยแนะนำให้คั่วใหม่ๆนะครับซึ่งจะใส่ลงไปในการทำพะแนงครั้งนี้ด้วยนะครับก็คือเป็นสูตรของที่บ้านผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับก็เริ่มจากครับนำเนื้อหมูนะครับแล้วก็นำหัวกะทิมานะครับสูตรนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับก็คือผมจะนำหัวกะทินะครับใส่ลงไปในเนื้อหมูของเราก่อน วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อหมูของเรานะครับมีความหอมกะทินะครับแล้วก็เนื้อหมูของเราเนี่ยจะนุ่มมากๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเคี่ยวนานนะครับ นี้จะเป็นเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับของที่บ้านผมเองนะครับซึ่งบอกว่า สูตรนี้เนี่ยไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ นะ ก็ขยำนะครับให้เข้ากัน คือใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับใส่ให้มันแบบว่าเหมือนกะทิมันเคลือบเคลือบตัวเนื้อหมูนะครับแล้วเราก็ขยำขยำนะครับเหมือนการหมักหมูนะครับ อ่ะ ขยำให้มันเข้ากันนะครับ นวดประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเข้ากันสังเกตว่าเนื้อหมูเนี่ยมันจะดูดตัวกะทิเข้าไปจนหมดเลยนะครับ อ่ะพอ เรานวดนวดจนเนื้อหมูมันดูดกะทิเข้าไปหมดแล้วอันนี้ก็พอนะครับ เราก็ พักมันทิ้งไว้เลยนะครับ ใครจะหมักนานกว่านี้เป็นวันข้ามวันหรือว่าจะหมัก สองสาม ชั่วโมงก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็คือหมักทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวก็จะไปเตรียมส่วนผสมแล้วก็ทำอย่างอื่นนะครับ นั่นก็คือเป็นการผัดเครื่องแกงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดตัวเครื่องแกงหรือว่าทำตัวพะแนงกันเลยนะครับ เริ่มจากตั้งกระทะนะครับ ผมใช้ไฟปานกลางนะครับ จากนั้นก็ใส่ ตัวหัวกะทินะครับลงไป ใส่ลงไปประมาณ สี่ห้า ช้อนก่อนนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟกลางๆนะครับ เราจะเคี่ยวกะทินะครับ ให้มันแตกมันนะครับ สังเกตว่าผมเนี่ยจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับ พอผัดไปเรื่อยๆนะครับกะทิมันจะแบบ เริ่มแตกมันนิดๆนะครับ สังเกตดูตัวก้นๆกระทะนะครับ ให้เราเติม กะทิลงไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็สังเกตตรงขอบๆนะครับ มันจะมีความ เกรียมๆไม่ไหม้นิดนึงอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือผมต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะครับ หอมมากๆนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟกลางๆนะครับ แล้วก็ใส่ตัวพริกแกงพะแนงนะครับ สังเกตว่าพริกแกงพะแนงของเราเนี่ย เวลาซื้อมาจากตลาดนะครับ มันจะมีแบบน้ำมันนะครับ เราไม่ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ถ้า ตักทิ้งได้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ นะ เพราะว่ามันจะ เยอะเกินไปนะครับ นะ เราก็ผัดนะครับ ผัด ผัดตัวพริกแกงพะแนงนะครับ ให้เข้ากับตัวกะทินะครับ ใช้ไฟกลางๆอยู่นะครับ พอ มันเริ่มดูดกะทิเข้าไปนะครับ เราก็จะเติมกะทิเข้าไปนะครับ ก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าพริกแกงมันจะหอมนะครับ สังเกตไหมครับว่าพอ มันไปรวมกับ พริกแกงเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันออกมารวมถึงกะทิของเราเนี่ยมันแตกมันออกมาแล้วด้วยนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนพริกแกงมันมีกลิ่นหอมเลยนะครับ สังเกตว่าก้นกระทะมันจะมีความไหม้ๆนิดนึงอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้แหละครับคือทำให้ตัวพะแนงของเรามีความหอมนะครับ นี่ก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าน้ำมันมันจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากตัวพริกแกงด้วยแล้วก็ตัวกะทิด้วยนะครับผมถึงได้บอกว่าไม่ควรเลือกใช้หมูที่มันมีมันเยอะจนเกินไปนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมันจนแบบเลี่ยนไม่อร่อยเลยนะครับ พอพริกแกงของเรานะครับสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมดีแล้วนะครับผมก็จะใส่ตัว หมูนะครับที่เราหมักกับกะทิไว้เลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ พอหมูมันเริ่มเข้ากับพริกแกงนะครับผมก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไปนะครับ แล้วก็เติมหางกะทินะครับลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับผมจะเติมน้ำลงไปอีกนะครับ สูตรของผมเนี่ยจะดูเหมือนใส่น้ำเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เอ่อเราใส่ถั่วลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันข้นขึ้นไปอีกนะครับเราก็เลยต้องใส่น้ำเยอะไว้หน่อยนะครับ จากนั้นระหว่างรอเดือดนะครับเราก็จะ ใส่ผงปรุงรสนะครับประมาณครึ่งช้อนชานะครับตัวนี้ใครไม่ชอบก็ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับตัวนี้ก็ อาจจะต้องชิมรสชาตินิดนึงนะครับเพราะว่าตัวน้ำตาลมะพร้าวแต่ละที่นะครับมีความ ต่างกันนะครับ นะ ก็ใส่ลงไปก่อนได้เลยนะครับแต่ว่าสังเกตไหมครับเพราะว่าผมยังไม่ปรุงรสเค็มเพราะว่าเดี๋ยวผมจะชิมก่อนนะครับว่าตัวแกงพะแนงเนี่ย มันเค็มมาจากที่ร้านแล้วหรือเปล่านะครับเราค่อยเติมรสชาติเค็มนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับในการทำอาหารทุกครั้งนะครับ พริกแกงแต่ละที่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารสชาตินะครับ มีความต่างกันนะครับ บางที่ก็จะเค็มจัดนะครับบางที่ก็ เค็มน้อยนะครับแต่ว่ายังไงมันจะมีรสเค็มแน่นอนครับเพราะว่าพริกแกงเขาต้อง เอ่อทำใส่เกลือเพื่อให้มันอยู่ได้นานนะครับ อันนี้ผมจะเติมน้ำปลานะครับแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ เดือดแล้วก็ใส่เลยนะครับน้ำปลาเพราะว่าต้องบอกเลยว่าพริกแกงนะครับมีรสเค็มนะครับ คือเค็มจนแบบแทบจะไม่ต้องปรุงแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็รอให้ น้ำตาลมันละลายนิดนึงนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะยังหวานไม่พอนะครับ ตัวพะแนงต้องออกหวานนะครับ หวานมัน เค็มนะครับ ก็จะได้รสชาติที่ อร่อยนะครับ ระหว่างรอน้ำตาลละลายนะครับ ก็คือเปิดไฟอ่อนๆนะครับ เปิดไฟอ่อนๆรอไปก่อนนะครับ เราจะเคี่ยวไปด้วยนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ชอบมะเขือนิ่มๆนะครับ ก็คือใส่มะเขือลงไปตอนนี้เลยนะครับ มะเขือพวงก็ ช่วยให้แบบว่ามันไม่เลี่ยนจนเกินไปนะครับ กัดโดนมะเขือพวง นิดหน่อยนะครับ มันก็จะแบบ เอ่อลดความเลี่ยนลงไปได้นิดนึงนะครับ หรือใครจะไม่ใส่เลยอันนี้ก็ได้นะครับนะ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตัวเราจะใส่นิดนึงให้มันแบบว่าสีสวยๆ แล้วก็เหมือนมีผักด้วยนะครับ นิดหน่อย เวลากินมันก็จะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไป เนี่ยสังเกตว่าตอนนี้มันยังดูเหมือนแบบมันไม่ลอยหน้าเหมือนที่เขาขาย แต่ว่าเดี๋ยว รอสักพักหนึ่งนะครับ มันมันจะลอยหน้านะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ไม่ชอบให้มันมันมันลอยหน้าเยอะไป เพราะว่ามันจะแบบกินแล้วมันไม่อร่อยครับ แต่ว่าอาหารไทยมันต้องมีมันลอยหน้าบ้างนะครับเล็กน้อยนะ นี่ก็เคี่ยวไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ อ่า ก็หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วเราก็เคี่ยวแกงไปนิดนึงครับ สังเกตว่ามันมันจะเริ่มออกมาครับ แล้วก็อันนี้มะเขือนะครับ สุกแล้วนะครับ ผมจะใส่ ใบมะกรูดซอยนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม อันนี้ก็แบ่งไว้นิดนึงนะครับ ไว้สำหรับโรยหน้าด้วยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย ถั่วลิสงคั่วของเรานะครับ เดี๋ยวพอใส่ไปปุ๊บนะครับ น้ำมันจะข้นขึ้นทันทีนะครับ ถั่วลิสงอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องคั่วให้มัน อ่า อ่อนมากนะครับ ก็คือให้มัน มีแบบไม่ไหม้ติดตัวถั่วนิดนึงนะครับ มันจะมีความหอมนะครับ เคี่ยวอีกนิดนึงนะครับ สักห้านาทีนะครับ ให้ ถั่วมันอืดขึ้นนะครับ สำหรับถั่วนะครับ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่พอดีอันนี้เป็น สูตรของที่บ้านผมนะครับ ก็คือจะใส่ ถั่วคั่วลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมด้วยนะครับ หลังจากใส่ถั่วลงไปนะครับ แล้วก็ตัวน้ำแกงมันเดือดได้ห้านาทีแล้วนะครับนะ สังเกตว่าน้ำมันจะข้นขึ้นแบบเยอะมากนะครับ น้ำข้นมากๆนะครับ ให้เราใส่สุดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ตัวรสชาตินี้นะครับ ของที่บ้านผมต้องบอกว่าจะไม่หวานจัดนะครับ จะมีความหวานแล้วก็มีความเค็มนะครับ แต่เป็นรสชาติที่หวานนำนะครับ เค็มตามแต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะครับ เพราะว่าบางที่ทำพะแนงเนี่ย จะออกหวานนะครับ ถ้าหวานเกินไปเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะเลี่ยนนะครับ ทำให้เรากินกับข้าวได้ไม่เยอะนะครับ ก็คือทำให้รสชาติมันกลมกล่อมพอดีนะครับ หวานนะครับ แล้วก็เค็มนะครับ แต่ไม่ต้องหวานเจี๊ยบ แล้วก็ไม่ต้องเค็มจัดนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไป ตักใส่จานกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ลองชิมกันดูนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพะแนงหมูนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ไม่มีอะไร ดีไปกว่าการชิมกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ น่ากินมาก กินกับข้าวไปเลย ราดไป หอมมากเลยครับ สูตรของที่บ้านผมเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีกลิ่นหอมกะทินะครับ กลิ่นหอมของ ถั่วคั่วนะครับนะ แล้วก็กลิ่นใบมะกรูดนะครับ นะ หมูนุ่มมาก คือเราไม่ผมไม่ได้เคี่ยวนานนะ ผมบอกตรงผมไม่ได้เคี่ยวนานเลย หมูยังแบบนุ่มแล้วก็แบบ มีกลิ่นแบบหอมกะทินะครับ เล็กๆนะ นุ่มมาก แล้วก็ ตัวรสชาติของตัว เอ่อพะแนงเนี่ยมันจะมีความหวานนิดๆนะครับ มีความเค็มตาม แล้วก็มีกลิ่นหอมของกะทิ ต่างๆนะครับ เข้ามานะ อร่อยมาก ราดกับข้าวสวยชุ่มๆนะครับคลุกข้าวกินเลยเนี่ย อร่อยมากๆนะครับ คือถ้ากินเข้ากันทุกอย่างนะครับ มีหมู มีน้ำแกง มีตัว มะเขือพวงนะครับเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเข้ากันมาก เพราะว่าตัวมะเขือพวงเนี่ยมันจะมีความขมๆนิดๆนะครับ คือแค่ขมน้อยๆนะครับ เวลากินเนี่ยมันจะรู้สึกแบบว่าทำให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าอาหารเนี่ยมันจะมี ถ้าเกิดว่ามีรสชาติ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดขมเนี่ยมันทำให้เกิดความอร่อยนะครับ นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ใส่ตัว มะเขือพวงลงไปด้วย แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วย แล้วก็ช่วยลดความเลี่ยนของตัว พะแนงด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าถ้ากินเยอะๆบางทีก็มีความเลี่ยนอยู่เหมือนกันนะครับนะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับสำหรับ ตัวพะแนงนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ